คุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญเมื่อวานนี้ก็คือพรรคประชาชนกับการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับโดยในครั้งนี้เปิดตัวครบทั้งหมด3คน นั้นนอกจากนั้นแล้วก็ยังย้ำว่าถ้าหากว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยพรรคประชาชน ไม่แลนด์สไลด์มีโอกาสสูงครับ 80% ถึง 90% ที่อาจจะต้องถูกผลักให้ไปเป็นฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้ครับที่อาคารอนาคตใหม่นะครับนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสบัญชีรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนได้ประกาศแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี3คนของพรรคประชาชน1ก็คือตัวเอง นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน 2คุณสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคฝ่ายนโยบาย และคนที่3ครับ นายวีรยุทธ์การชูฉัตรรองหัวหน้าพรรคฝ่ายยุทธศาสตร์ โดยหัวหน้าพรรคประชาชนนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิชี้ว่าไม่อยากให้ประชาชนได้นายกกล่องสุ่มจึงประกาศอย่างตรงไปตรงมาว่าหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองใครจะเป็นเบอร์1เบอร์2หรือเบอร์3แต่ยืนยันว่าจะทำงานร่วมกันเป็นทีมภายใต้สโลแกนประเทศไทยไม่เทาเท่ากันและทันโลก พร้อมกันนี้มองว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เนี่ยนะครับล็อกต่างๆเนี่ยเริ่มลดลงบ้างแล้วเนื่องจากสมัยหน้าสวไม่สามารถเลือกนายกได้ ส่วนเรื่องคดีการเมืองครับที่มีทั้งตัวคุณณัฐพงษ์คุณสิริกัญญานะครับที่มีคดีอยู่ก็คือคดี44สส เรื่องนี้เนี่ยนะครับคุณณัฐพงษ์มองว่าอยู่นอกเหนือการควบคุมของพรรคยังยืนยันว่าการที่พวกสสลงชื่อในการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นการใช้อำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาในฐานะสสส่วนรอบหน้าหากต้องเป็นรัฐบาลผสมจริงๆจะปฏิเสธจับมือกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ ขอให้มองกรณีการทูตเป็นหลักในระดับโลกเราบอกไม่จำเป็นต้องเลือกข้างแต่เราเลือกวาระส่วนตัวก็คืออย่างนั้นเหมือนกันยืนยันว่าหากจะมีการจับมือก็จะโปร่งใสพร้อมทำ TOR แบบที่ผ่านมา นอกจากนั้นครับยังบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งหน้าพรรคประชาชนอยากได้ ไม่ต่ำกว่า250ที่นั่งคือเกินครึ่งหนึ่ง เพราะเนื่องจากหากได้ต่ำกว่า250ที่นั่ง หากต่ำกว่านี้มีโอกาสแทบจะ 80-90% ที่พรรคประชาชนจะต้องเป็นฝ่ายค้านอีกครั้ง ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือพรรคภูมิใจไทยครับ พรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ก็มีการจัดการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่1นอกจากความพร้อมในการเลือกตั้งแล้วเนี่ยยังมีการเปิดตัวกลุ่มการเมืองกลุ่มบ้านใหญ่จำนวนมากที่จะมาร่วมสู้ศึกในครั้งหน้าครับไม่ว่าจะเป็นนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมกับลูกพรรคนายสนธยาคุณปลื้มแกนนำกลุ่มบ้านใหญ่จังหวัดชลบุรีนายปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองซึ่งเป็นพี่ชายของนายสาธิตปิตุเตชะอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขจากประชาธิปัตย์ สำหรับพรรคชาติไทยพัฒนาครับเมื่อยกพรรคกันมาสถานะของพรรคจะดำรงไว้โดยเตรียมให้พี่สาวก็คือคุณกัญจนาศิลปะอาชาหวนกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมกับดำรงความเป็นสถาบันทางการเมืองเอาไว้ ที่จับตากันหนักอีกประเด็นครับก็คือในช่วงบ่ายฮะที่มีการประชุมร่วมของพรรคร่วมรัฐบาลนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีได้กล่าวว่านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอให้สมาชิกเตรียมพร้อมในวันที่ 12 ธันวาคม 2568 เตรียมตัวฟังสัญญาณจากนายกรัฐมนตรีและสภาว่าจะมีอะไรหรือไม่ นี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับ ที่เดี๋ยวต้องติดตามว่าสัญญาณที่ว่าเตรียมพร้อม 12 ธันวาคมเนี้ย หมายถึงอะไร ขณะที่อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับการทำการตรวจสอบนะสสที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวพันกับเว็บพนันออนไลน์ก็ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยเพจ CSILA เผยคลิปเสียงที่ระบุว่าเป็นสส888 สั่งเร่งปั๊มยอดเว็บพนันยูฟ่า 88F หลังจากที่ยอดลูกค้าหายไปเยอะครับ
เดี๋ยวพวกเราเนี่ยต้องช่วยกันดูนะเว้ยแม่งลูกค้าเนี่ย ใน ยูฟาซีด ใน 88S ตอนนี้ลูกค้าตกเยอะมากพวกเราแม่งทำงานกันยังไงวะ แล้วก็ ที่สำคัญใน เครือของฟันเนี่ย ตอนนี้เราต้องช่วยกันหาลูกค้าเข้าไปเติมให้เยอะ ตอนนี้ถ้าว่า ทำงานกันแบบนี้ก็ไม่ไหวดิ แอดมินการตลาดทำอะไรอยู่ อย่าเที่ยวหลับในเวลาทำงานแล้วกัน ตั้งใจทำงานให้ดี
ทีนี้พอมีคลิปเสียงหลุดออกมาหลายคนก็บอกว่าเสียงเนี่ยชัดเจน ว่าเป็นเสียงของใคร เป็นเสียงสสรายหนึ่ง ล่าสุดเนี่ยก็มีนักข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามกับสสรายหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าใช่เสียงตัวเขาเองหรือไม่สสรายนี้ก็ระบุบอกเสียงผมเลย แต่ค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันเป็น AI เนื่องจากมีการเปิดเผยชื่อเว็บพนันชัดเจนมากถ้ามีชื่อชัดขนาดนี้ก็ต้องแจ้งความจับได้เลยหลังจากนี้ส่วนตัวขอหารือกับผู้ใหญ่เพื่อดำเนินการกับคนที่พาดพิงและพุ่งเป้ามาทำให้ส่วนตัวต้องเสียหายครับ